คณะรัฐมนตรีในส่วนของกระทรวงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ก็ถึงเรียบร้อยตั้งนานแล้ว
ท่านนายกโอเคแล้วใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้เลยต้องไปถามนายก นายกไม่เห็นส่งกลับมาเนี่ย
กรณีคุณตรีนุชเทียนทองนะคะเริ่มมีการมองว่าเป็นเพราะรู้จักอะไรหรือไม่
เฮ้ย
เทียนทอง
มันจะไปรู้เรื่องอะไรผมจะไปรู้เลย
มีสื่อหลาย
เทียนทองผมรู้จักกับสนอคนเดียวนะ
นั่นแหละก็เป็นหลัก
ผมยังไม่รู้จักคนนี้เลยคุณตรีนุชนี่เลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับคุณสนอ
เฮ้ยไม่เกี่ยวหรอก จะไปเกี่ยวได้ไง ความรู้ความสามารถเขาดี ใช่ไหม อ่า
อ๋อส่งไปเพราะว่ามีความรู้ความสามารถเหมาะสมนั่งกระทรวงไหนอะคะ
จะไปรู้ได้ไงผมจะไปรู้ต้องไปถามนายกสิ เอาชัยวุฒิก็จบวิศวะจุฬา ปริญญาโทคุณจบอะไรอ่ะ คุณจบราชภัฏ อ๋ออ่า แล้วจะเอาไงอ่ะ เอาไง
เรียบร้อยค่ะ